ดูเหมือนว่าจะมีปฏิบัติการแบบไม่ซื่อนิดหน่อยอะนะ แล้วมาดูนายเอาความยุติธรรมกลับเข้ามาในระบบราชทัณฑ์สิ
ว่างเปล่า ประตูเปิดโล่งเลย
สัญญาณเตือนภัยยังไม่ถูกปิด ระวังตัวด้วย ไอ้พวกหางแถวสองตัวไปทำอะไรในสนามกีฬาวะ แอบตกลงอะไรโดยไม่แบ่งเรางั้นเหรอแกคิดว่าเราไม่มีเพื่อนเป็นระดับไฮโซหรือไง พวกเขาต้องได้ส่วนแบ่งด้วย ไม่ ก็บอกไปแล้วไง มมันไม่ใช่ข้อตกลง มีคนโทรเรียกเราไป เราโดนหลอก หลอกหาอะไรเลิกโกหกได้แล้ว นี่เราเตือนแกแล้วนะ เราจะปล่อยให้แกตายหาที่นี่เลยก็ได้ ฉันฉันฉันทนไม่ไหวแล้วฉันจะบอกทุกอย่างที่ฉันรู้ ฉันสาบานเลย ได้โปรดละฉันสาบาน แล้วเพื่อนแกล่ะ เป็นยังไง มันอยู่ไหน มอริสเหรอช่วยด้วย ใครก็ได้
ใจเย็น
แกอยู่ในนี้ แกเข้ามาในนี้ได้ยังไงอะ
รู้ไหม มันเป็นเรื่องพื้นๆเท่านั้นเอง ไอ้พวกคุกไฮเทคแบบเนี้ยนะ มันทำให้ง่ายขึ้นมากเลย เราเคยเจอกันไหม
อะไรนะ
เราเคยเจอกันไหม
เออไม่ ไม่ฉันไม่เคยเจอแกมาก่อนเลย
แต่ฉันไม่คิดว่าอย่างนั้นนะ แกอยู่ในนี้มา หกสิบวันแล้ว มีความประพฤติดีอีกสามสิบวันได้ออกแล้ว มันเขียนว่าไง
หกสิบปีเหรอ แกทำอะไรวะ
มันบ่งบอกถึงอนาคตแก ถ้าแกดันเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังหรือ ไปทำข้อตกลงกับตำรวจ ชัดเจนใช่ไหม
แจ้งทุกคนมีนักโทษหลบหนีให้หาตัวผู้ชายผิวขาวชื่อโจสมิธ ขอกำลังสืบในห้องซักรีด เราขาดการติดต่อไป รับทราบกำลังส่งไป
จอร์ดี้เรียบร้อยแล้ว
ยอดเยี่ยมฉันว่านายคงอยากออกจากที่นั่นจนจะแย่แล้วเนอะตอนนี้มีของขวัญกำลังรอนายอยู่นะ
ที่ไหน
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแกก็เห็นเอง ทุกหน่วยโปรดทราบ ระบุตำแหน่งผู้ต้องสงสัยได้แล้ว ต้องการกำลังเสริมด่วน แจ้งศูนย์ผู้ร้ายหลบหนีไปแล้วจะให้เราค้นหาต่อไหม
แผนนั่นได้ผลจริงๆด้วย ผมปกปิดตัวตนที่แท้จริงไว้ได้ ทีนี้ก็พวกคนที่ฆ่าลีน่า ผมต้องการตัวคนที่ต้องรับผิดชอบ เดเมียนพรามเรื่องแฮกเกอร์คนที่สอง ว่ามีคนอยู่ที่เมอร์ลอด ต้องรู้ให้ได้ว่าเดเมียนมีอะไรบ้าง
เอเดนเราสองคนนัดเจอกันได้เหี้ยสุดๆเลยว่าไหม
อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้ฆ่าแก
เราเคยเข้าขากันได้ดีนี่ ฉันสอนแกก็ไปตั้งเยอะ ดูสิแกเป็นแฮกเกอร์ตัวเอแล้ว ในข่าวนั่นแกไม่ใช่เหรอ เจ้าสารเตี้ย
แกพูดถึงแฮกเกอร์คนที่สองในงานเมอร์ลอด แต่เราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามีแฮกเกอร์อีกคนนึง แกเจออะไรใหม่ๆแล้วสินะ
อ่า น่าสนใจใช่ไหมล่ะ งั้นเรามาเจอกันอีกที ฉันจะอธิบาย
บอกมาดิ แล้วฉันค่อยคิดว่าจะเจอกันดีไหม
โอ้ไม่ละ ข้อมูลเป็นของฉันก็ต้องทำตามที่ฉันบอก อย่างคือเราต้องคืนดีกันจากคราวที่แล้วด้วย ฉันตื่นเต้นมากเลย เอเดน รีบมานะ